มีดหลวงพ่อเดิมมีไว้ขาย มีดหลวงพ่อรุ่งมีไว้ใช้ สวัสดีค่ะ พบกับ Ant_พระสาธุนะคะ วันนี้ก็จะพามาชมมีดของหลวงพ่อรุ่ง แห่งวัดหนองสีนวล อำเภอตาคลี จังหวัดนครสวรรค์ รายละเอียดจะเป็นอย่างไร ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ และหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวล ท่านเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน อายุห่างกัน สิบเอ็ด ปี ท่านทั้งสองเรียนวิชามีดหมอกับหลวงพ่อขำวัดเขาแก้ว ในเวลานั้นหลวงพ่อรุ่งสำเร็จวิชาสร้างมีดหมอก่อนหลวงพ่อเดิม หลวงพ่อขำจึงให้หลวงพ่อเดิมไปเรียนทบทวนวิชากับหลวงพ่อรุ่ง มีดหมอของหลวงพ่อรุ่ง ส่วนมากท่านสร้างมีดเล่มใหญ่ๆ มีหลากหลายรูปแบบ มีเอกลักษณ์ที่สำคัญคือ สันมีดจะหนามาก ตอกลวดลายสวยงาม มักเป็นลายเปลวเพลิง และตอกตะกรุดกันสะท้อนไว้ที่สันมีด ตะกรุดมักเป็นสามกษัตริย์จำนวนไม่แน่นอน สาม ห้า แปด เก้า ดอก มีดเล่มนี้จะเป็นตะกรุดทองคู่ หลวงพ่อรุ่งท่านม้วนเองกับมือ แล้วให้ช่างฝังตะกรุดเข้าไปที่สันมีด ด้ามมีดส่วนใหญ่ทำจากไม้ และโลหะอลูมิเนียม ใช้ตะปูในการตอกยึด หัวตะปูแต่ละดอกจะมีลายผ้า มีดเล่มนี้ช่างได้ใช้โลหะถักทอ ถักสานจนมีลักษณะคล้ายเชือกพันด้ามมีดเอาไว้ และจุดสังเกตอีกจุดหนึ่ง มีดของหลวงพ่อรุ่ง ส่วนใหญ่จะมีเชือกถัก มัดปลอกมีดเอาไว้แบบนี้นะคะ จำนวนการสร้างมีดของหลวงพ่อรุ่งมีน้อยมากกว่าหลวงพ่อเดิม ท่านสร้างเพื่อให้ลูกศิษย์ได้ใช้งานกันได้จริง ความคมของมีดจึงมีความคมมาก แม้อายุจะผ่านมาเป็นเวลาร้อยปี มีดยุคต้นจนถึงยุคกลางของหลวงพ่อรุ่ง จะใช้เหล็กในการทำใบมีด ใบมีดยุคหลังจะทำจากวัสดุสแตนเลส สำหรับพุทธคุณนั้น ป้องกันคุณไสย ขับภูตผีปีศาจ อาราธนาทำน้ำมนต์ แก้เสนียดจันไร ป้องกันอสรพิษ อัคคีภัย มีดหลวงพ่อรุ่งยังมีพุทธคุณเด่นต่างๆอีกมากมายนะคะ เราจะบอกวิธีการใช้มีดและคาถากำกับอาวุธ ห้า ประการไว้รายละเอียดใต้คลิปนี้นะคะ บาย